สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับ g a z e t and a Girl วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่ที่ไม่ได้มีดีแค่กาแฟหรือขนมที่อร่อยเหมาะเจาะ แต่ยังมีกิจกรรมสายจิตรกรให้ได้วาดลวดลายกันอย่างเต็มเหนียว และนี่คือ Exit Cafe Exit Cafe เป็นคาเฟ่ใจกลางเมืองระยอง ตั้งอยู่บนถนนคอสองหลังห้างแฟชั่นระยองนี่เอง โดยร้านนี้นะครับ ถูกตกแต่งในรูปแบบของลูกครึ่งเกาหลี ผสมความเรียบง่ายสไตล์มินิมอล ที่มาในโทนสีขาวสว่างบริสุทธิ์ เน้นแสงธรรมชาติ เพื่อความสวยงามตามท้องเรื่อง มีให้บริการนะครับทั้งขนมหวานและเครื่องดื่มอย่างจุใจ ที่จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้คือ ชั้นที่ สอง ซึ่งจัดเตรียมกิจกรรม workshop งานศิลปะมากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น วาดรูประบายสีถาดปูน ดี ไอ วาย ออกแบบ paint หน้าเค้ก ออกแบบ paint หน้ากระจก ในรูปแบบและสไตล์ที่เป็นคุณ อยากจะรังสรรค์ออกมาแบบไหน ให้ inner และ passion นำพาคุณไปนะครับ
นี่นะคะ นี่คือ reference ของเรานะคะ
Okay.
ไหนมันคืออะไร
ท้องฟ้า อะไรก็ได้
ภาพบรรยากาศ
เออ
นี่เป็นเค้กเรนโบว์นะ
เป็นดาวคอแคระค่ะ
ดาวข้อแคะ
คุณรู้สึกยังไงครับคุณโบ
ผมคิดว่าเอ่อเด็กนักเรียนทั้งสองคนนี่ถือว่ามีอนาคตไกลนะครับในการทางด้านของการเป็น artist
อันนี้
มองจากสายตาของลีโอนาร์โด ดิคาปริโอเอ้ยไม่ใช่
แปลว่าอะไร
นักแสดงครับ
ดาวินชี
ดาวินชีดาวินชีฮะผมมองแล้วเนี่ยอนาคตเขาน่าจะไกลนะทั้งสองคนนะครับ
ไม่ อันนี้คือ ref อันนี้คืองานจริง แต่ไปมากูไม่ทำตามแหละกูจะทำตามใจ
ต้องบอกว่าศิลปะเนี่ยมันเป็นเรื่องของ
ชีวิตยาวชีวิตสั้นนะ
ถูกต้องไหม
แต่การเขียนทีละสี
มันก็เหมือน จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องมี reference นะให้มันออกมาจากความรู้สึกข้างในจากที่ผมเรียนมาจากอาจารย์แดงแล้วเนี่ย
งานแดงไหนอ่ะแดงกีตาร์
แดง แดงใช่
อาจารย์เอกตัวเอง
อาจารย์ใหม่ต้องมีท่วงท่าและลีลานะเดี๋ยวจะเป็นการกรีดนิ้วถูกไหมกรีดนิ้ว
พอยไหมพอย
อันนี้ ใช่ครับผมสอนไอ้กับมือจับมือทำมาแล้ว
นี่คุณสอนอะไร
ครับผมสอนมาเยอะแล้วเนี่ย
นะ อะไรนะ
บอกเข้าไปครับผมสอนอะไรคุณมา
สอนอะไรบ้างครับคุณพ่อสอนอะไรคุณบ้างครับ
อาจารย์นะคะก็สอนวิธีการผสมสีให้ได้ตามแบบต้นฉบับนะคะ
อื
เนี่ยค่ะ
ม
สีเบจเราก็จะเป็นตัวแม่สีเงินนะคะ ผสมยังไงให้ได้เป็นออกเป็นสีม่วงขาวแบบนี้ค่ะ
ต้องใช้หลักการนะอ๋อ
อาจารย์สอนมาหมดเลย
ยอดยอด
ใช่
อันนี้เรียกว่าถ้าเป็นมหาถือว่าเป็นเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ
เราต้องใช้
จากสถาบันอะไรครับคุณเนี่ย
จากสถาบันเอ่อฟรองซัว
อ่าโชว์ผลงานนะคะ
โชว์แล้วโชว์เลย
นี่ค่ะ
อ่ะ ว่ามามีตรงไหนพอใจไม่พอใจ
รวมๆแล้วก็ชอบนะคะ กับ reference เดี๋ยวให้ดู อืม
อืม
ก็ผสมสีได้คล้ายๆกันอยู่แต่มีบางจุดที่ อ่าที่ควรจะแก้ แต่ว่าไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วค่ะ
อืม
ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม ตรงชั้น
ว่าสีเหลือง
ตรงชั้นท้องฟ้ามันยังไม่ smooth เท่าไหร่ แต่ดูใกล้ๆก็สวยปะ
อืม
Okay.
เค้กก้อนหน่อยแบ่งคนละครึ่งนะว่าผลงานระหว่างสองคนนี้จะออกมาเป็นอย่างไร
ธรรมดาผมบอกเลยผมจากความรู้สึกตอนเนี้ย
ธรรมดาคือ พลังธรรมชาติด้วยเหรอ
ใช่ฮะ
คุณพึ่งธาตุคุณพึ่งธาตุอะไรอ่ะ
ต้องสัมผัส สัมผัส
ดินน้ำลมไฟคุณพึ่งอะไร
ท่าน้ำขาว
กระต่ายบินมา กระต่ายบินเนี่ยฮะอาจารย์เริ่มมาแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะมาว่ะ
เส้นอย่าปัดเยอะเดี๋ยวเพื่อน
เอออันนี้คือทำอะไรครับอันนี้คือในหัว
เป็นการปาด ใช้พลังธรรมชาติในการกวักไขว่มือให้
คือแขนมึงก็ชัดแล้วมันจะร้องธรรมชาติ
นี่ฮะแล้วก็ต่อด้วยการปุ๊บนี่ฮะ
ไอ้ฟุ๊บนี่คืออะไรไอ้ฟุ๊บเนี่ยช่วยอธิบายไอ้ฟุ๊บ
ปุ๊บก็คือการ ปุ๊บคือปุ๊บ
ฟุ๊บคือนั่งนอน
ปุ๊บ ปุ๊บคือปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยอ้าวไม่ใช่ฮะ
ฟุ๊บนอนไปเลย
นี่ฮะนี่ฮะ
เล่นเทปอ่ะคุณเล่นเทปอะไรจากอาจารย์
นี่เดี๋ยวผมขอต้องป้ายไปด้วยป้าย
ขอขอขอคอมเมนต์หน่อยครับของผู้แข่งคุณว่าไงครับฟุ๊บเมื่อคืน
น่าจะนอน
<laughs>
อันนี้อันนี้คุณทำอะไรเนี่ยคุณทำ background อ่ะ
มันเป็นการต้องค่อยๆไล่ไปไล่ระดับ
นี่อันนี้ภาพในหัวของคุณโยเป็นไงฮะ
ความแรง
ไม่มีครับ
ไม่มี
ตอนนี้มันเหมือน
คิดไปทำอะไรได้ก็ทำไปก่อน
ตอนนี้มันเหมือนกับการเมืองสมัยเมื่อเมื่อ เห็นไหมคุณคุณเห็นไหมว่าความเป็นศิลปินของผมเนี่ยมันละเลงไปถึงขั้นนั้น
อันนี้คุณกำลังพูดถึงสุวรรณภูมิกับล้อยางที่ถูกเผา หรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่
เออคุณอย่าไปเกี่ยวขนาดนั้น
หมายถึงว่าล้อที่เขาใช้แล้วไงเออที่เขาเออ
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วเขาไปเผานิดหน่อยฮะ
อืมมันลกมันลก
ไอการที่เขาปิดสนามบินเนี่ยก็คือสนามบินต้องการเอ่อต้องการการเอ่อ maintenance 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 นิดหน่อย
ก็คือ คืนกำไร เออคืออะไรไม่
maintenance นิดหน่อยครับอืมโอเค
อะไรซื้อเยอะนะคุณคุณซื้ออะไรทั้งหลายเลย
ซื้อ ผมสัมผัสได้ถึงพลังธรรมชาติที่เพิ่มเติมเข้ามาเป็นสีฟ้านะครับ แล้วจิ้มเข้าไปปึ๊บ
แล้วดูการแล้วดูการจับ
แล้วก็หมุนหมุนหมุน แล้วก็
การจับพวกกัน
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเลย
ก็เราบอก เราบอกโอ๊ย
อัปเดตครับฝั่งซ้ายของคุณโยกับฝั่งขวาของคุณภพนะครับ
อ่า
งง นะตอนนี้คือผมยังเข้าไม่ถึง
มันมีเอ่อเอ่อชื่อเรียกอยู่ครับผลงานลักษณะนี้
เรียกว่า
ทันเตโน
อะไรนะ
ทันเตโน
อะไรโน่
คุณจะถามซ้ำครับเดี๋ยวผมพูดไม่เหมือนเดิมเดี๋ยวผมพูดไม่เหมือนเดิมนะครับ
คืออะไรคุณรู้ไหมอะไรโน่โน่เนี่ยคืออะไร
ทันเตโน
ไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้จัก
ถ้าอเมริกาโน่ก็จะเป็นกาแฟ ถ้าหวานน้อยก็จะแบบดีต่อสุขภาพ
โอ้ หัว
อันนี้คือแก่นแท้ของการทำศิลปะเลย
แก่นแท้ของชีวิต
เพราะว่ามันมันเป็นการทำอะไรปลดปล่อยความรู้สึกใน
แก่นแท้เลยอะ
มันเป็นการทำอะไร
ใจออกไป
คุณคิดอะไรอยู่คุณใจคุณคิดอะไรอยู่
ผมไม่ได้คิดอะไรครับผมก็ไปตาม <laughs> เรื่องของผม เป็นจิตรกรครับฝีมือ
อันนี้คืออะไรดอกไม้ป่ะครับคุณโย
ใช่ครับ
อืมอันนี้ผมยังพอเข้าใจนะเนี่ยแต่ของคุณนี่คืออะไรอ่ะ คือ
สีเหมือน
คุณต้อง
อันนี้คือท่อส่งน้ำของเขื่อนเขื่อนฮูเวอร์ที่ ยู เอส เอ ป่ะเนี่ย
เฮ้ยคุณเก่งครับเนี่ยทำไมคุณรู้
ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่ฮะถูกต้องคุณไม่คุณเก่งมากนะครับแสดงว่าคุณเนี่ย
ใช่ ผมเข้าถึงเขื่อนใช่ไหม
เรื่องเข้าถึงเขื่อน
เข้าถึงเขื่อน
เขื่อน
ผมเข้าถึงเขื่อนแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะเขื่อน
สีใกล้จะหมดแล้วฮะคุณบริหารกันดีๆนะฮะสองคน
นี่ครับนี่ฮะนี่ของชาติครับ
ไม่ถ้ามันพอจะยืมแนน ไม่ได้เลย
โอเคนะ
นี่
ไม่พอเดี๋ยวยืมอะคริลิก
ใช่ฮะยืมอะคริลิกมา
ไม่พอยืมอะคริลิกได้ไหมฮะคุณโย
ได้ครับได้ใครจะกินก็กินนะผมไม่กิน
คุณพบนะ
ธงชาติไทยนะเวลาดูดูอย่างเงี้ยดู
ธงชาติไทยกับหลุมอุกกาบาต
อ๋อเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น
สถานที่ท่องเที่ยว
ที่ไหนฮะ
อันนี้อยู่ที่จังหวัดเอ่อมุกดาหูน
มีด้วยนะ ทำไมมือคุณสั่นๆ
มันเป็นธรรมชาติต้องปล่อยให้เป็นธรรมชาติครับอย่าไปฝืนมัน มือคนเราเนี่ย
เป็นสันนิบาต
สันนิบาตทุกนกเลย
ใจเย็นนะใจเย็นเป็นธรรมชาติคุณเห็นไหมเนี่ย ปึ๊บในการสั่น การสั่นเนี่ยมันท้อนถึงเอ่อชีวิตคนเรานะครับ ที่มัน
ทำไมฮะ
มันมีความแกว่งไปแกว่งมามีทั้งขึ้นแล้วก็มีทั้งลงนะครับผม
เก่งไปเก่งมาเก่ง กูโยนหนีไปใช้สีเขียวนะตอนนี้เพราะว่าสีฟ้ากูโดนคือสีอะไรก็แล้วแต่ที่กูโดนใช้คือโดนแย่งใช้หมด
น้ำทะเล แหม สิบห้าครับสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
น้ำกระนองใช่ไหม
เต็มตลิ่ง
ใกล้จะลอยกระทง
เราทั้งหลายชายหญิงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคลิปเอ่อป่าชายเลนนะครับ
มายังไงวะมา
เนี่ยเคยไปแสดงถึงเอ่อตูเดอฟอง
โดนแล้วแบบ ตั้งแอบไปไกลเลยนะ
ตูเดอฟองมาแล้วตูเดอฟองตูเดอฟองอันนั้นแข่งจักรยานที่ฝรั่งเศสก็เอาเค้กก้อนนี้แหละไปวางไว้ที่ถ้วยแชมป์
อืม นี่นะคือผลงานของทั้งสองสองคน กล้องยังไม่โฟกัสเลยอะ
ฝั่งไหนครับ
ทำไงดีอะกล้องยังไม่โฟกัสเลยครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับคาเฟ่สาย artist ที่พวกเรานำมาเสนอในวันนี้ Exit Cafe ร้านเปิดให้บริการทุกวันเวลา แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น กิจกรรมสามารถเริ่มทำได้เนี่ย สิบโมงเป็นต้นไปนะครับ หรือไม่ก็ติดต่อขอจองการทำกิจกรรมเวิร์กช็อปกับทางร้านก่อนได้ ทั้งทางแชทและโทรศัพท์เพื่อความสะดวกนะครับ สุดท้ายตามธรรมเนียม ขอเชิญมิตรรักแฟนเพลง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ม้าไปทีหลัง เพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ